Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลมาจากการใช้ข้อทำงานมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์อาการมันเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกเลยเราปวดเข่าก่อนโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็นอนไม่ได้เลยทั้งคืนนะคะแล้วก็คือกว่าจะทราบว่าเป็นรูมาตอยด์เนี่ยเกือบสองปีอะค่ะ แล้วจนกระทั่งมือบวมเนี่ยก็ไปมาหาคุณหมอ
อืม
คุณหมอก็บอกว่าคุณคงจะกำลังจะเป็นรูมาตอยด์
อืม
มันเป็นโรคทางพันธุกรรมค่ะ
อ่าเป็นโรคทางพันธุกรรม
คุณหมอบอกว่ามันจะข้ามไม่เกินหนึ่ง generation
แล้วเป็นอยู่นานไหม
สิบหก ปีอะค่ะหาทานยากดภูมิอย่างที่คนเป็นรูมาตอยด์ต้องทานแก้ปวดอักเสบ
อ่า ฮะ ครับ
แล้วก็สเตียรอยด์
มันมีอุปสรรคในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
มากค่ะ บางทีเราซื้อน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะ เราเปิดไม่ได้ คือนิ้วเนี่ยโดนเคาะแค่นี้ค่ะ เล็กเจ็บแล้วนะคะค่ะ
กระทบอะไรนิดนึงก็เจ็บเลย
ไม่ได้มันสะท้านเลย เราใช้งานมันไม่ได้เลยอะ
กระ
อ่ะ
กีฬาก็
นี่หลังจากสิบห้าปีผ่านไปจากสิบหกปี
แทบจะไม่ได้เล่น ค่ะ ค่ะ
มาค้นพบได้ยังไง
รู้สึกจะไปอ่านไปเจอในเว็บไซต์ก่อน
อืม
อืม
ใช
ตอนอ่านรู้สึกยังไง
่ค่ะ เออ มันตรงอะค่ะ
อืม
เพราะว่าโรคเราเกี่ยวกับภูมิต้านทานนะคะ
อ่าก็เลยมา
อืม
ก็เลยสนใจใช่ค่ะ
ซื้อไป
แล้วก็ก็ทานสิวสีชมพูสองแคปซูลก่อนก่อนก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอน
ครับ
แล้วก็น้ำมังคุดวันละหนึ่งซองคือเดือนหนึ่งอาจจะมีมาสักนิดสักครั้งหนึ่งพอเดือนที่สองคุณหมอนัด
อือฮึ
พอเราบอกว่าโรคสงบมากเลย
อือฮึ
คุณหมอก็บอกไม่ต้องทานยา
อืม
พอไม่ต้องทานยาเราก็ไม่ปวดอะค่ะ
เข้าเดือนที่สามสี่เป็นยังไงฮะ
ก็ปกติ
หลังจากนั้นก็ปกติมาเรื่อย
ใช่ ใช่
ไม่ได้ทานยาของคุณหมอ
ไม่ทานยาคุณหมอ ไม่
มืองอสบายยัง
สบายค่ะ
เข่าไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมา
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation บิมสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง